สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ในช่วงของวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ในอันดับแรกที่เราจะมองเห็นเลยนะคะ ที่ลัคนาของท่านมีดาวพระเกตนะคะ มากุมที่ลัคนาเช่นนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็มักจะทำให้ท่านนะคะ มีอะไรที่ฝันแบบแปลกๆ หรือในช่วงระยะเวลานี้อาจจะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ บางท่านก็อาจจะไปในวัดบางท่านก็อาจจะไปทำบุญที่วัดไปนั่งจำศีลภาวนาอะไรทำนองนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวพระเกตมาทับที่ลัคนาบางท่านก็อาจจะมีอะไรที่วุ่นๆ มีอะไรมากมายที่จะต้องจัดการในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องอันดับแรกเลยนะคะ ที่เราจะมาพยากรณ์ก็คือเรื่องของการเงินค่ะ ดาวการเงินก็คือดาวพระพฤหัสนะคะ ดวงนี้อยู่ตรงจุดนี้เป็นเวลาหนึ่งปีเลยนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะของท่านไม่เสียเลยนะคะ ดวงดาวเมื่อมีเกณฑ์การโคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีอย่างนี้นะคะหนึ่งปีเต็มๆค่ะ ที่การเงินของท่านจะไหลพรั่งพรูเข้ามา ไม่ว่าท่านจะทำอะไรนะคะ การเงินท่านก็จะมีความมั่นคง ในบางช่วงบางเดือนนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมั่งที่ดาวดวงเล็กๆที่มีเกณฑ์การโคจรย้ายไปแต่อย่างไรก็ตามนะคะ โดยผลรวมๆแล้วการเงินมีความมั่นคงและโดดเด่นค่ะ ยิ่งในช่วงระยะเวลาสิ้นเดือนของมิถุนายนนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ เอาไปลงทุนเกี่ยวกับการงานของตัวเอง แต่ผลสุดท้ายการเงินตรงนี้นะคะ ก็กลับมาสู่กระเป๋าของท่านอีกเช่นเดิมนะคะ ถือว่าการเงินไม่เสียนั่นเองค่ะ ในอันดับต่อไปนะคะ เราก็มาดูในเรื่องการงานของท่านเลยนะคะ ดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ หมายถึงภพการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เขาก็โคจรนะคะ อยู่ในภพการเงินของท่าน และก็อยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสเช่นนี้นะคะ เป็นดาวที่มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ เงินคืองาน งานคือเงินนั่นเอง ขออย่างเดียวนะคะ ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกๆท่าน ขอให้มีความขยันและขอให้มีความอดทนค่ะ สำคัญมากๆคือความอดทนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวแห่งความอดทนของท่านนะคะ อยู่ในเรือนวินาศ อยู่ใต้จิตสำนึกของท่าน ท่านยังไม่ได้โชว์ออกเต็มที่นะคะ ในบางครั้งท่านก็รู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้กับชีวิตแต่อย่างไรก็ตามจีราขอให้กำลังใจชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะคะลุกขึ้นมาค่ะขยันลงมือทำและก็ขอให้ทำอะไรก็ขอให้ทำไปสุดๆเลยนะคะขอให้มีความอดทนเป็นอย่างมากค่ะไม่ใช่ทำงานไปแล้วชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วคุณหยุดกลางคันนะคะสุดท้ายคุณก็มาเริ่มใหม่ค่ะแล้วเมื่อไหร่ล่ะคะจะถึงจุดหมายปลายทางจริงไหมคะขอให้ลุกขึ้นมานะคะถ้าท่านใดในช่วงระยะเวลานี้ยังไม่มีงานทำก็ขอให้ไปหางานทำค่ะงานหนักเอาเบาให้สู้นะคะทุกอย่างนะคะเอาขึ้นมาก่อนค่ะถ้าสิ่งไหนทำแล้วได้เงินนะคะอย่าละเลยเด็ดขาดนะคะไม่มีงานใดที่ได้มาอย่างง่ายๆเงินทองนะคะกว่าจะได้มาเราต้องเหนื่อยค่ะแต่ถ้าเหนื่อยแล้วเราได้เงินเราก็ต้องเหนื่อยนะคะ และในเรื่องของการงานนี้นะคะที่มองเห็นเด่นชัดมากๆในช่วง วันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนั้นถ้าท่านใดนะคะทำงานเกี่ยวกับสังคมคนรอบข้างคนหมู่มากนะคะอย่างเช่นนะคะบางท่านอาจจะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะคะวันที่ยี่สิบหกมิถุนาค่ะดาวการงานก็โคจรเข้าไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องที่เกี่ยวกับคนหมู่มากท่านใดที่มีเกณฑ์การค้าขายกับคนจำนวนกลุ่มหนึ่งหรือค้าขายออนไลน์ตลอดจนนะคะการท่องเที่ยวการประชาสัมพันธ์การตลาดนะคะก็นำมาซึ่งความมั่นคงในเรื่องการเงินรวมถึงเงินคืองานงานคือเงินอย่าลืมตรงจุดนี้นะคะ ในเมื่อนะคะการเงินของท่านก็มีความเด่นดีรวมไปถึงการงานก็มีความมั่นคงสิ่งที่ตามมาคืออะไรทราบไหมคะก็คือในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องราของท่านนะคะทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีขึ้นไปตามลำดับเลยค่ะเมื่อปีหกสี่นะคะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การสูญเสียเรื่องรถเรื่องบ้านไปนะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆเป็นจุดเริ่มต้นของการมีทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะขอให้ท่านมีความขยันอดทนการงานการเงินเปิดทางให้ท่านแล้วนะคะขอให้ท่านลงมือกระทำและก็มีความอดทนนะคะในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็เรื่องของความรักและความผูกพันค่ะแสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมนะคะความรักนี้สดชื่นมากๆค่ะถ้าท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะความรักท่านก็เป็นไปในทางที่ดีค่ะกระจุงกระจิงกระหนุงกระหนิงกันนะคะเหมือนกับมีรักใหม่เลยหรือถ้าท่านใดยังโสดอยู่นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีรักใหม่เข้ามาหรือในขณะเดียวกันนะคะ บางท่านนะคะมีรักใหม่เข้ามาพร้อมกับมีการงานใหม่ๆเข้ามาหรือโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีกุมนอกจากว่าการงานเด่นการเงินดีแล้วนะคะความรักก็หวานชื่นและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะก็คือท่านมีเกณฑ์นะคะ ได้โชคได้ลาภอย่างฟลุกๆจากเพศตรงกันข้ามก็เป็นไปได้ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะถ้ามีอะไรฝันดีๆนะคะก็อย่าละเลยนะคะอาจจะหยิบขึ้นมาใบสองใบนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้นะคะแต่คำพยากรณ์ในคลิปนี้อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติและมีวิจารณญาณให้มากๆค่ะก็ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีกุมทุกทุกท่านจะถูกหวยรวยเบอร์นะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านและวาสนาเดิมของท่านนั่นเองว่ามีเกณฑ์ในตรงจุดนี้หรือเปล่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกุมมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ